ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่ปรับสูงขึ้นการประชุมของกนง.ครั้งล่าสุดก็ส่งสัญญาณแล้วนะคะว่าครั้งถัดๆไปเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ทีนี้ในภาคธุรกิจภาคครัวเรือนพร้อมที่จะรับนะกับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้ค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยได้เผยแพร่รายงานนะคะจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินฉบับย่อที่ประชุมไปเมื่อ 8 มิถุนายนที่ผ่านมามีมติ 4 ต่อ 3 เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ 0.5 ต่อปี 3 เสียงค่ะเห็นควรให้ขึ้นนะคะอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อปี ประเด็นสำคัญที่คณะกรรมการอภิปรายก็คือเห็นว่าน้ำหนักของความเสี่ยงในการตัดสินนโยบายทางการเงินเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะจากการประเมินครั้งก่อนโดยน้ำหนักความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจปรับลดลงขณะที่น้ำหนักความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นจึงเห็นว่าการดำเนินนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลายมากในระดับปัจจุบันจะมีความจำเป็นลดลง และควรให้ความสำคัญกับการยืดหยุ่นและความคล่องตัวในการดำเนินนโยบายการเงินที่ทันการนะทันเหตุการณ์รวมถึงควรสร้างขีดความสามารถในการดำเนินนโยบายค่ะเพื่อรองรับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตและภายใต้ภาวะที่เงินเฟ้อเนี่ยมีความเสี่ยงสูงขึ้นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ช้าเกินไปอาจจะก่อให้เกิดต้นทุนทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะคะหรืออาจจะต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบแรงๆในภายหลังเพื่อดูแลเงินเฟ้อซึ่งก็เป็นกรณีที่ไม่พึงประสงค์เพราะรายได้ค่าครองชีพภาระหนี้ของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจจะถูกกระทบมากยิ่งกว่าดังนั้นเนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจึงควรเริ่มในช่วงเวลาที่เหมาะสมทันเหตุการณ์เพื่อสามารถดำเนินนโยบายอย่างค่อยเป็นค่อยไปและเอื้อให้เศรษฐกิจสามารถปรับตัวได้อย่างราบรื่นและส่งผลกระทบอย่างจำกัดต่อเศรษฐกิจและเสถียรภาพระบบการเงินในภาพรวมนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงฟื้นตัวค่ะการฟื้นตัวของรายได้ก็พอจะช่วยให้ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจสามารถรองรับภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นได้โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะเพิ่มต้นทุนต่อภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนโดยรวมเนี่ยไม่มากนักและน้อยกว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อหลายเท่าตัวอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจบางกลุ่มนะคะที่ยังคงเปราะบางโดยรายได้เนี่ยยังฟื้นตัวไม่เต็มที่และมีภาระหนี้อยู่ในระดับสูงอาจจะมีความอ่อนไหวต่อภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่มรายได้สูงค่ะทางคณะกรรมการจึงเห็นควรค่ะให้ดำเนินมาตรการเฉพาะจุด เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางดังกล่าวนะคะยกตัวอย่างเช่นการปรับโครงสร้างหนี้โดยอาจจะปรับให้เหมาะสมตามช่องทางค่ะอย่างเช่นธนาคารพาณิชย์ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระหนี้ของกลุ่มเปราะบางได้อย่างตรงจุดมีประสิทธิผลมากกว่านโยบายการเงินที่เป็นเครื่องมือที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ